แอคคอร์ดเข้าใหม่คันนี้ค่ะ สองจุดศูนย์ ตัว อี แอล นะคะ ใครสนใจนะ อย่าลืมนะ ดูคลิปเต็มให้จบแล้วบอกเลยคันนี้นะสภาพโคตรว้าวนะคะ ภายนอกนี่บอกเลยว่าแจ่มมาก ภายในนะโคตรสวยสีดำเบาะหนังแบบตึงๆเลย ใครสนใจนะ อย่าลืมทักแชท add ไลน์ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลย คันนี้นะมีเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้นได้เป็นปี สองพันสิบแปด ด้วยนะคะ ราคาดีๆ เพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นนะคะ ในเรทเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ ไม่ติดเครดิตแบ็คลิสบูโรบัตรประชาชนใบเดียวสามารถรับรถกลับบ้านภายในหนึ่งวันได้เลย คันนี้นะบอกเลยมี Honda Lane Watch มาให้แล้วครบๆใช้แบบนะคะ มัลติฟัง อ่า multi reflector มาให้แล้วเรียบร้อย ใครมองหารถสวยสภาพดีโครงสร้างเดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักและ
ยังการผ่านการตรวจรถนะคะมากกว่า สองร้อยสี่สิบเจ็ด จุด ต้องรีบจัดเลยคันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ เจอกันในคลิปเต็มนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสอง พี่คะ และช่องอิ๋วแคมรี่มือสองนะคะ แล้วอีกช่องหนึ่งค่ะพี่ๆคะกับอิ๋วกระบะมือสองเพชรยนต์เจอกันได้สามช่องนี้เลย วันนี้นะคะอัปเดตรถสวยสภาพดีกับ Honda Accord ของเราเข้าใหม่เลย สองจุดศูนย์ ตัวท็อป จัดมาแล้วภายในปี สองพันสิบแปด ค่ะคันนี้ ราคาดีด้วยนะคะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ออปชั่นมีมาเต็ม มีมาให้ครบๆเลยคันนี้บอกเลยนะสวยมากๆนะคะ Honda Lane Watch มีมาให้แล้วครบนะคะ ระบบทุกอย่างถังน้ำมันนี่บอกเลย หกสิบห้า ลิตรคันนี้โคตรใหญ่นะคะ ภายในเบาะหนังนะคะ สีดำคุมโทนให้แบบโอ้โหสวยดุดันไม่เกรงใจใคร คันนี้สวยเรียบหรูด้านในดุดัน แถมยังโครงสร้างนะรับประกันเดิมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นได้เลย บัตรประชาชนใบเดียว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจนะทักแชท add ไลน์ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ฟังอีกทีย้ำอีกทีเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะ เบอร์ส่วนตัวค่ะ ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ ค่ะ เบอร์นี้นะสามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ใครสนใจนะอย่าลืมนะสอบถามรายละเอียดทักเข้ามาได้เลย อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อได้ค่ะ ไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรค่ะ พี่ขามีนะคะเอกสารในการประกอบอาชีพชัดเจนค่ะ จะรับสดหรือว่าจะเป็นพนักงานบริษัทหรืออาชีพข้าราชการ ขอเพียงมีรายได้สองเท่าของค่างวดค่ะ พี่ขารีบจัดเข้ามาได้เลย เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะ อย่าลืมทักเข้ามานะคะ ไม่สะดวกตอบทันทีรบกวนพี่ค่ะ โทรเบอร์ส่วนตัวเข้ามาได้เลย โทรด่วนๆเข้ามาได้เลยนะคะ ย้ำอีกที ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ หรือนะคะพี่ๆจะเข้ามาดูรถนะคะ มาชมรถก็ได้นะคะ เรียนเชิญที่บริษัทเพชรยนต์ของเราค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งค่ะ มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ พี่ๆค่ะ
พี่ท่านใดนะคะที่สะดวกเข้ามานะคะทักสอบถามเข้ามาก่อนว่ารถยังอยู่หรือเปล่าแล้วเข้ามาได้เลยค่ะจะได้อยู่รอนะคะต้อนรับพี่ๆค่ะมาเรามาเริ่มดูสภาพกันบ้างดีกว่าค่ะรถที่เรารับเข้ามานะสวยจึ้งแค่ไหนดูในส่วนของไฟด้านหน้าค่ะนะคะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะไม่มีคราบเหลืองคราบไอน้ำใดๆทั้งสิ้นตัวไฟนะคะเป็นแบบ multi-reflector มาให้แล้วครบๆเลยหน้าอ่ากระจังหน้านะคะพี่เห็นไหมสเกิร์ตเห็นไหมแล้วก็แผงกระจังหน้าโอ้โหเข้ากันอย่างลงตัวแถมไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วทุกอย่างบอกเลยที่นี่ว้าวมากนะคะโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำเหลี่ยมสีคมนะชัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่เห็นไหมนะคะอีว่าสวยมากๆเลยนะคันนี้ค่อนข้างที่จะแบบได้รถแบบเดิมมากๆเลยนะคะแล้วใช้งานเพียงแค่ แปดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะตัวไมล์นะคะเราไม่มีเราไม่ได้มีการกลับไม่ได้มีการกรอนะมายังไงให้ไปอย่างนั้นเลยพี่ๆค่ะคันนี้นะคะเครื่องยนต์เป็นเชื้อเพลิงแบบเบนซินนะคะแล้วก็ดูในส่วนของรอยต่อระหว่างกันชนค่ะแนบชิดสนิทไม่ดุ้งไม่อาเลยนะคะนี่เห็นไหมเหลี่ยมสีฝากระโปรงค่ะชัดแจ๋วเลยนะคะ ไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวไม่มีลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นใครมองหารถสวยสภาพดีนะต้องคันนี้เลยติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคัน Honda Lane Watch มีมาให้แล้วครบๆคันนี้นะคะเซ็นเซอร์มีมาให้รอบคันเลยนะคะตัวยางใช้งานได้อีกยาวๆแม็กนะคะ two-tone เลยคันนี้ ปัดเงามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะแม็กแท้ๆของ Honda นะคะพี่จัดมาเลยไม่ต้องห่วงดิสเบรกนะยังอยู่ครบๆหัวน็อตไม่ขยับโช้คเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเรามาดูด้านอ่าด้านในกันบ้างดีกว่าแต่ก่อนที่จะเข้าไปคันนี้นะกุญแจแบบ smart keyless เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ เปิดประตูขึ้นมาค่ะในส่วนของตัวคิ้วกันศาสตร์ค่ะพี่ๆขานี้ติดมาให้แล้วครบเลยฟิล์มก็ติดมาให้แล้วครบๆเลยนะคะแล้วในส่วนของตัวแผงประตูค่ะ เห็นไหมคะเม็ดอาร์คอยู่ครบค่ะหัวน็อตไม่ขยับนะคะแล้วก็ประตูด้านในนะคะพี่ขานี้เห็นไหม หุ้มหนังแบบ soft touch มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะระบบทุกอย่างเห็นไหมปรับระดับของตัวเบาะได้ด้วยนะคะแล้วก็นะคะทุกอย่างนี่ไฟฟ้าทั้งหมดปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะคะเสา เอ หัวน็อตสีเดียวกันกับตัวรถค่ะพี่โอ้โหสบายใจได้คันนี้สวยมากนะคะเจ้าของเดิมนะคะใช้รถ segment นี้ไม่ต้องห่วงค่ะเข้าศูนย์บริการทุกระยะแน่นอนสามารถเช็คได้นะคะแล้วก็ในส่วนของ อ่าดูกงูนะคะกระดูกงูเห็นไหมดูกงูนี่เห็นไหมไม่มีการดึงเลยเพราะฉะนั้นนะคะแน่นเป๊ะขนาดนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะอ่ามาดูด้านในค่ะพวงมาลัยสามก้านแบบ multifunction มีมาให้แล้วครบๆอืมแล้วก็แบบ ยังแบบใหม่ๆเอี่ยมๆอยู่เลยนะหน้าจอนะเจ็ดนิ้วค่ะจัดมาแล้วนะคะนะคะแล้วมี Apple CarPlay ให้เรียบร้อยเลยคันนี้กุญแจ Smart Keyless เกียร์ออโต้ค่ะนะคะใช้เอ่อปุ่มเก็บของอ่าช่องช่องเก็บของคอนโซลด้านหน้าค่ะนะคะสะอาดสะอ้านเลยแล้วก็นะคะในส่วนของตัวเบาะค่ะเบาะหนังนะคะนี่แน่นๆตึงๆกันเลยทีเดียวปรับไฟฟ้านะคะมีแบบโอ้โหมีนวดให้ด้วยมั้งคันนี้นะคะจัดมาเลยใครสนใจอย่าลืมทักแชทและ add ไลน์เข้ามาตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยเดี๋ยวพามาดูด้านอ่าห้องของผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่าลองดูนะคะนี่ หัวน็อตไม่ขยับนะคะ มีกาวไลท์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะหนังโอ้โหด้านในนี่ตึงมากนะคะ เรามีการสปาเบาะให้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องห่วงนะคะ แอร์หลังมีแยกมาให้แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าจะอึดอัดนะ ใครสนใจอย่าลืมทักแชทแอดไลน์ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลย แล้วก็มาดูในส่วนของด้านหลังค่ะ ตัวอักษรอยู่ครบเครื่องยนต์แบบ i v TEC ค่ะ เส้นสายในส่วนของไฟท้ายนะคะ เห็นไหมคะ เนียนใสกริบทุกที่นะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวไอน้ำไม่ต้องได้เห็นเลยเหลี่ยมสีคมชัดฝากระโปรงด้านท้ายเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้แล้วค่ะเซ็นเซอร์ถอย สอง จุดจัดมาให้แล้วนะ เพราะฉะนั้นใครสนใจอย่าลืมทักแชทและแอดไลน์ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลย ดูรายละเอียดเพิ่มเติมเลขเครื่องเลขตัวถังอยากเช็คให้เช็คให้นะคะอยากให้เช็คเช็คให้อยากเช็คจังหวัดเช็คให้ต่างจังหวัดนะคะสามารถซื้อได้ออกได้รถสไลด์มีบริการนะคะ เจ้าหน้าที่เรื่องเอกสารดูแลให้ถึงหน้าบ้านหน้าชานเรือนกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมทักแชทแอดไลน์เข้ามาตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยๆเกรด A ที่สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันแบบนี้ชอบคันนี้รีบทักนะคะ ฟรีดาวน์ได้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้นรีบทักเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ